นิวเธอทำรายงานวิชาฟิสิกส์เสร็จหรือยัง
อืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนเลย
เฮ้ยให้โล่งใจหน่อยเราเป็นห่วงเธอมากเลย เรากลัวเธอจะทำไม่เสร็จน่ะ รอบนี้เป็นการเก็บคะแนนที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าไม่มีงานส่งอ่ะอาจจะไม่มีสิทธิ์สอบเลยแหละ
โอ้ยรู้สึกเวียนหัวจังเลยอ่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่านิว
สงสัยเมื่อคืนเราจะทำรายงานดึกไปหน่อยน่ะ เธอช่วยไปซื้อหงไทยอยู่มินิมาร์ทให้เราหน่อยได้ไหม
ได้ได้เดี๋ยวรีบซื้อให้นะ
แกไม่มีวันได้ส่งงานหรอกนางชมพู่
นิวหงไทยมาแล้ว ฉันเลือกเป็นหงไทยสูตร2มาให้ ตัวนี้มีกลิ่นหอมเข้มข้น ดมแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายดีเลยนะ
เด็กๆ ได้เวลาส่งงานฟิสิกส์แล้วนะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เล่มนี้ก็ไม่ใช่แล้วงานฟิสิกส์เราไปไหนอะ
อันนี้งานของหนูทำเสร็จเรียบร้อยค่ะครูพร
เก่งมากจ้ะนิว เอ้า แล้วของชมพู่ล่ะ
สมุดหนูหายค่ะครูพร
ฮะกำหนดส่งวันนี้วันสุดท้ายนะชมพู่
หนูขอโทษค่ะครูพร หนูขอกลับไปดูที่บ้านก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเอามาส่ง
ไม่ได้ครูแจ้งไปแล้วว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายทำไมไม่มีความรับผิดชอบ
ครูคะแต่ว่า
เห็นแก่ว่าเธอเรียนดีมาตลอด งั้นคราวนี้ครูจะอนุโลมให้เข้าสอบได้แต่คะแนนฟิสิกส์ครูจะหัก50 คะแนน
ครูพรค่ะครูพรทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะชมพู่ดมหงไทยก่อนนะจะได้สดชื่น
พี่มิทินค่ะพี่มิทินช่วยน้องด้วยค่ะพี่มิทิน
ใครทำอะไรน้อง
มีโรคจิตวิ่งตามน้องค่ะพี่มิทินน้อง
กลัวจะไม่มีทีน้องกลัวค่ะ
ต่อไปน้องต้องมีบริการประจำตัว
สวัสดีครับท่านประธานผมชื่อท็อปครับมาสมัครเป็นบอดี้การ์ดครับ
ดูการแต่งตัวสิ ผ่านไหม ดูไอ้ก้านก็พอใช้ได้อ่ะลองดูแล้วกัน
ขอบคุณที่ให้โอกาสครับท่านประธานครับ
น้องสาวฉัน ยุงอย่าให้ไต่ไรอย่าให้ตอมจำไว้
ครับท่านประธาน
อ่ะรอฉันอยู่ตรงนี้
แต่ว่าท่านประธานให้ผมดูแลคุณหนูทุกฝีก้าวนะครับ
ไม่ต้องจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวช้อปปิ้งเสร็จเดี๋ยวฉันโทรหา
คือว่าผมไม่มีโทรศัพท์นะครับ
ว้ายตายตายนายอยู่ยุคไหนเนี่ย
คุณครับคุณครับรถเป็นอะไรครับ
รถเสียค่ะ
ตรงนู้นมีร้านซ่อมครับเดี๋ยวผมช่วย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
นายท็อป นายท็อป โอ๊ยหายไปไหนเนี่ยโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้โอ๊ยฉันจะบ้า
คุณหนูครับคุณหนูครับ คุณหนูหายไปไหนตายแล้วท่านประธานเราตายเนี่ยท่านประธานครับท่านประธานครับคุณหนูหายไปครับ
ว่าไงนะ
ขอโทษที่ดูแลคุณหนูไม่ดีครับ
พี่มิทิน
น้องพี่เป็นห่วงแคบยากไปในมือ
ไล่นายท็อปออกเลยค่ะหายไปโดยไม่บอกโทรศัพท์ก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้
สันไล่ได้ออก
ผมมาจากบ้านนอกเงินก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่มีผมขอโอกาสได้ไหมครับ
ไปปรับปรุงเรื่องการแต่งตัวเรื่องการติดต่อต้องพร้อมกว่านี้ไปสันให้โอกาสนาย
จะเอาเงินที่ไหนซื้อโทรศัพท์วะเนี่ย
อ้าวท็อป
เอ้ยทำงานที่นี่เหรอ
ใช่ทำที่นี่แหละ
โหใช้ iPhone 17 Pro Max เลยเหรอ
ธรรมดาแหละ แต่อย่าบอกใครนะ เราผ่อนเอา
เฮ้ยเขามีผ่อนด้วยเหรอ
ผ่อนที่ร้านชิปปี้สโตร์วางดาวก็รับเครื่องได้เลยนะ ผ่อนไปใช้ไป ไม่ใช้บัตรเครดิตไม่จำกัดอายุ ได้เครื่องไปใช้ก่อนผ่อนหมด เราก็เลยได้ iPhone 17 Pro Max มาใช้ไง
ท่านประธานครับท่านประธานครับผมขอเบิกเงินไปดาวน์โทรศัพท์ได้ไหมครับ
เฮ้ยทำงานวันเดียวขอเบิกล่วงหน้านายแน่มาก
โอ้โห iPhone 17 Pro Max สวยมากไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ใช้ iPhone ผ่อน iPhone เครื่องเดียวได้ของแถมสุดจึ้งเยอะเลยเครื่องกรองอากาศนี้ก็แถมร้านชิปปี้สโตร์เข้าใจถึงจริงๆ
พี่มิทีนนายท็อปมาหรือยังคะ
ยังเลยน้อง
ไม่รู้จะให้โอกาสทำไม
มาแล้วครับมาแล้วครับขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะไม่เสียแรงที่ให้โอกาสทำดีมาก
ต่อไปนี้ท่านประธานกับคุณหนูติดต่อผมได้แล้วนะครับเพราะผมมีหนี้ iPhone 17 Pro Max
โอ้
iPhone 17 Pro Max
แพงขนาดนี้นายมีเงินซื้อได้ไง
ผมผ่อนกับร้านชิปปี้สโตร์ครับ
ชิปปี้สโตร์
ซิปปี้สโตร์
โอ้ยหิวข้าวจังเลยยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ของใครน่ะเรากินได้หรือเปล่านะเขาทิ้งหรือยัง
ป้าทำอะไรอ่ะของหนูนะ
ป้าหิวลูกหนูทิ้งหรือยังป้าขอกินหน่อยได้ไหม
จะไปกินของคนอื่นได้ยังไงนี่มันของฉันออกไปจากหน้าร้านฉันเลยนะคนเล่ร่อน
เป็นอะไรเหรอชมพู่
คนเล่ร่อนสกปรกจะแอบมากินขนมฉันฉันแค่วางไว้หน้าร้านแป๊บเดียวเองกำลังจะเดินออกมาเอาเนี่ย
แม่ไม่มีเงินไม่มีข้าวกินแม่หิว
นี่ค่ะหนูให้เงินเอาไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบคุณนะหนูแม่ขอบคุณ
เอาให้มันทำไมเอาให้ครั้งนี้ครั้งหน้ามันก็มาขออีก
ไม่เป็นไรหรอกเขาน่าสงสารขนาดนี้เราอยากช่วย
ขอบคุณนะหนูขอบคุณมากนะ
ชมพู่กันแดดคิวเพสตัวนี้อ่อนโยนมากเลยนะขนาดเราหน้าแพ้ง่ายเลยยังใช้ได้เลยอะ
หนูจ้าหนู
เอ้าคุณป้า
วันนี้ป้ายังไม่ได้กินข้าวเลยว่าจะมาขอตังค์หนูซะหน่อย
หนูก็ไม่มีเหมือนกันนะคะเหลืออยู่50 บาทคุณป้าเอาไปก่อนนะคะ
ขอบใจจ้ะหนู
ฉันบอกเธอแล้วเห็นไหมเคยได้ก็จะมาขออีก
ไม่เป็นไรหรอกนะช่วยๆกันเธอนี่ชอบคิดเล็กคิดน้อยจริงๆเลย
หนูจ้าหนูอยู่ไหม
อ้าวคะคุณป้า
วันนี้แม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่รู้จะไปหาใครเดินมาจนเหนื่อยไม่มีแรงแล้วเนี่ยหนูพอจะมีเงินให้แม่ไปซื้อข้าวกินไหมลูก
เงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยอะค่ะหนูเหลืออยู่20คุณป้าเอาไปก่อนนะคะ
ฮะ20 บาทมันจะไปซื้ออะไรได้ ตอนแรกให้เป็นร้อยลดลงลดลงเหลือ20 บาทแล้วต่อไปฉันจะได้ไหมเนี่ย คนเราก็เป็นอย่างนี้แหละแรกๆก็ดีหลังๆมาก็ไม่ได้มีน้ำใจเลย
เห็นไหมฉันบอกเธอแล้ว
เชฟอ้วนเรื่องหุงข้าว
ว่าไงนะ ออเดอร์ลอยเป็นสิบสิบรีบไปหุงไป
ค่ะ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 ฮะ30 กล่องก่อนเที่ยงอีกแค่ชั่วโมงเดียวค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เชฟ
ว่าไงเอาอะไรบ้างว่ามา
กะเพราหมู30 กล่องก่อนเที่ยง
ฮะ พรเอาน้ำมันขวดใหม่มาสิ
น้ำมันพืชหมดค่ะเชฟ
โอ้ยรีบไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยโอ้ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ยตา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 ย พรพรพรกดรับออเดอร์ LINE MAN หน่อย
ค่ะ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 
เชฟอ้วน
จะกินอะไรก็สั่งมาวันนี้ยุ่ง
ฉันสั่งกะเพราทะเลแต่ทำไมได้กะเพราหมู
ก็ตอนโทรมาสั่งบอกเอากะเพราหมู
ฮะ วันนี้เชฟยังไม่ได้กินกาแฟซุปเปอร์เอสเปรสโซ่กาแฟเพิ่มขึ้น 20% ซุปเปอร์เอสเปรสโซ่ 3 in 1 เข้มขึ้นหอมอร่อย ใส่น้ำแข็งเย็นๆให้เชฟอ้วนกินดีกว่า จะได้สดชื่น
ฉันสั่งกะเพราทะเลหูตึงหรือไง
เชฟคะกาแฟเย็นๆก่อนค่ะ
หอม
อร่อยเข้มไปนั่งรอแป๊บเดี๋ยวเชฟทำให้ใหม่
โอเคค่ะเชฟ
ซุปเปอร์เอสเปรสโซ่ 3 in 1 กาแฟเพิ่มขึ้น 20% เข้มพอดีแก้วนี้จบ
ใครทาลิปแล้วชอบตกร่องตลอดเพราะยังไม่เคยลอง lip oil ซอการ์ดใช่ไหมเมื่อเช้านี้อัญชิกับมะเหมี่ยวทา lip oil Love Potion ตามปกติ แต่วันนี้แปลกมาก ลูกค้ามองไม่หยุดนึกว่าจะเข้ามาจีบที่ไหนได้ มาถามว่าใช้ลิปของอะไรทำไมสวยฉ่ำจัง แต่ละวันได้ลุคไม่ซ้ำกันเพราะมีตั้ง9สีให้เลือก ถ้าอยากโดนมองไม่หยุดเหมือนเสกคาถาใส่ก็ต้องมีไว้สักแท่งติดตัวแล้วแหละ สีที่อัญชิทาคือเบอร์ 03 เป็นโทนชมพูสดใสเหมาะกับวันที่แต่งหน้า cool tone สุดๆดูเป็นสาวน่ารักอยากเข้าไปคุยด้วย ส่วนมะเหมี่ยวทาเบอร์ 04 โทนชมพูอมม่วงเหมาะกับสาวที่แต่งหน้าลุคเท่ๆ fierce ๆอย่ารอให้คนอื่นสวยก่อนคุณ รีบกดในตะกร้าด่วนก่อนของหมด
เออครับ อันตื่นมากินข้าวเลยครับครูซื้อข้าวมาให้
ก็ไม่หิว
พ่อครับพ่อไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะครับ
อาคังไปหาอาบน้ำไปลูกไปเดี๋ยวครูจัดการเอง คุณพ่อคะไม่หิวก็ต้องกินค่ะทำเพื่อลูกนะมาค่ะเดี๋ยวคุณครูป้อน
คุณครูทำอะไรครับ
ครูจะเก็บห้องให้หน่ะเห็นมันรกมากเกินไป
ทำไมคุณครูใจดีจังครับ
เดี๋ยววันนี้นอนที่นอนสบายๆนะเดี๋ยวครูทำให้ คุณพ่อคะเสียใจได้แต่อย่านานนะคะต้องเข้มแข็งเพื่อลูกเดี๋ยวคุณครูกลับก่อนนะคะอาคังครูกลับก่อนนะลูก อาคังกินข้าวหรือยังลูกครูซื้อข้าวมาให้แล้วพ่อเป็นยังไงบ้างล่ะ
ดีขึ้นแล้วครับคุณครู
วันนี้มันหยุดเดี๋ยวครูพาไปเที่ยวห้างไปไหมคุณพ่อไปด้วยกันไหมคะจะได้คลายเครียด
พ่อไปด้วยกันนะครับผมอยากไปนะครับ
เต๋าพาเขาไปเที่ยวห้างบ้างสินานแล้วนะที่ตัวเองไม่พาเขาไปไหนเลยอะคุยกับใครน่ะ
อย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนี้มีความลับเหรอเอามาดูเดี๋ยวนี้เลยนะคุยกับใครเอามาดู
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่เธอคุยกับผู้หญิงเหรอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฮะเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
งี่เง่าน่ารำคาญ
เธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอเปลี่ยนไป
เราก็เป็นคนแบบนี้แหละเบื่อง่าย
<laughs> สนุกไหมอาคัง
<laughs>
เดี๋ยววันหลังครูพาไปใหม่นะลูก
ขอบคุณนะคุณครูที่ดีกับลูกผมขนาดนี้
อาคังเป็นลูกศิษย์ของฉันลูกศิษย์มีปัญหาฉันอยู่เฉยไม่ได้หรอกค่ะ ครูกลับก่อนนะบ๊ายบายคัง
พ่อครับผมอยากได้คุณครูเป็นแม่
พูดอะไรอะคัง
ก็คุณครูใจดีนะครับพ่อนะครับพ่อ
เอาคุณพ่อสวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
พอดีเลยฉันซื้ออันนี้มาฝากอาคังฝากไปให้อาคังหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับ ครูจะรังเกียจไหมครับ ถ้าคุณครูเป็นแม่อาคัง
แม่ ยังไงเหรอคะ
ก็มันเป็นแฟนผมเองครับ
อุ๊ย นี่คือวิธีจีบสาวของคุณเหรอคะ ตรงเกิน
ผมเป็นคนพูดที่ไม่ค่อยเก่งนะ แต่ผมรักหมดใจนะครับ
เป็นความต้องการของคุณหรือว่าอาคังคะ
ทั้งผมทั้งอาคังครับ
ตกลงก็ได้ค่ะ
โลกมักจะเบี่ยงคนที่ไม่ใช่มาก่อนคนที่ใช่เสมอ
นิวนิวนิวออกไปซื้อผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้แม่หน่อยแม่จะซักผ้า
วันหยุดหนูหนูต้องการนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านแม่อย่ามาใช้หนู
โอ้ยแกจะมานั่งโง่อะไรจะปล่อยให้บ้านมันรกอยู่แบบนี้เหรอ
ถ้างั้นแม่ก็สั่งในแอปอนาช็อปบึงกาฬสิเขามีบริการมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ แต่อนาช็อปเขามีแต่เครื่องสำอางนี่
โอ้ยแม่เชยมากเดี๋ยวนี้อนาช็อปเขามีทั้งเครื่องสำอางของใช้ในบ้าน พวกสบู่แชมพูผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มมีหมดเลยนะแม่
เอองั้นสั่งให้แม่เลยน้ำยาล้างห้องน้ำก็หมด
พี่มิทีนทำอะไรอ่ะ
จัดออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
โห วันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว ผมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ มิทีนมาแล้วครับ
เอ้าไม่ได้สั่งมิทีนนี่
ผมซื้อมิทีนครับ มาส่งของ ร้านอันนาสอบครับ
อ้าวเหรอ ขอบคุณค่ะว่าแต่ค่าส่งเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าส่ง 19 บาทครับฝนตกแดดออกขี้เกียจออกจากบ้าน อันนาสอบส่งถึงหน้าบ้านคุณ ถึงที่นะครับ
แม่หนูอยากได้ลิปสติกสีแดง หนูอยากปากแดง แล้วก็อยากสีส้มก็อยากได้
เอาอยากได้สีแดงสีส้มก็เอามาเลยลูกอ่ะใส่ตะกร้าเลย
แล้วก็ซองเขียนคิ้วอายแชโดว์ แม่ลิปอายซอการหนูอยากได้หนูอยากได้
เอาเลยลูกจะเอากี่สีก็เอาเร็วๆเร็ว
แม่บัตรดำหนูอยากได้
ๆจ้าลูกเอามาเลยอยากได้อะไรเอามาเลยลูก
แม่หนูอยากได้ cushion
จ้าลูกเอามาเลยแม่ค้าคิดเงินเลยจ้า
เอานี้ด้วย
โห ซื้อเยอะจังเลยใครใช้คะเนี่ย
ของลูกสาวทั้งหมดเลย
ใช้เครื่องสำอางแล้วเหรอคะ ใช้เยอะไม่ดีนะคะ ระวังแพ้นะ
ลูกฉันจะแพ้หรือไม่แพ้มันก็ไม่ใช่เรื่องของเธอ เธอมีหน้าที่ขายมีหน้าที่คิดเงินก็คิดไป
วายสมน้ำหน้าโดนแม่ฉันด่า
ให้รู้สมั่ง เอานิวจะไปโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่
แม่เห็นมาเอาเครื่องสำอางในร้านไปทุกวันใช้หมดแล้วเหรอลูก
ก็ใช้ครั้งสองครั้งเบื่อก็เอาให้เพื่อนไป จะแคร์อะไรแม่เปิดร้านเครื่องสำอางสักอย่าง
พาครูไปหาแม่เธอสิ เอ้านางเด็กคนนี้เนี่ย
เนี่ยร้านแม่หนูอยากเจอก็เข้าไปสิ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณแม่ของนินิวไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ลูกสาวของคุณแม่แต่งหน้าไปโรงเรียนทุกวัน แถมยังเอาเครื่องสำอางไปแจกเพื่อนอีกทำให้เพื่อนไม่มีสมาธิในการเรียน
ก็แค่แต่งหน้าไปโรงเรียนนี่มันยุคไหนสมัยไหนแล้วคุณครู
มันไม่ใช่แค่นั้นนะคะคุณแม่ ครูบอกอะไรสอนอะไรน้องก็ไม่เคยฟัง แถมยังทำกิริยาไม่ดีใส่ครูอีก แล้วคุณแม่ดูกระเป๋าน้องนะ
เอากระเป๋าฉันมานะ
คุณแม่ดูนะคะ มีแต่เครื่องสำอางไม่มีอุปกรณ์การเรียนเลย
ครูมีหน้าที่สอนก็สอนไปสิ จะมายุ่งอะไรกับการแต่งหน้าของนักเรียน
ถ้าคุณแม่จะพูดแบบนี้ คุณแม่ก็สอนเองเลยค่ะ ไม่ต้องให้น้องไปโรงเรียน
ได้ฉันจะให้ลูกฉันย้ายโรงเรียน